สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ อากาศยามมื้อเช้าตอนเจ็ดโมงเช้าพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมีการแข่งกีฬาเนาะค่ะเนาะ มีการวิ่งปั่นจักรยานโดดร่ม และพายเรือเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สามียายพรกับลูกสาว เพิ่นก็มีกิจกรรม ที่สิขึ้นไปซอยคนบนเขาที่วิ่งออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็เลยได้มาส่งลูกสาวกับสามี พี่น้อง เพิ่นก็สินั่งฮอขึ้นไปบนเขา ยายพรก็จะกลับบ้านไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
Nummer vier gestartet.
Das ist in der, das ist in der, in der, in der schwarzen Mappe ist es drin. Äh,
Flockerl Seewald geputzt hat.
Neunundsechzig, sechsundsiebzig.
Aber Glück.
Zwölf, zwölf.
Ja, neunundsechzig und zwölf.
Nummer drei gestartet. Verstanden, danke.
อันนี้ก็คือลูกสาวยายพรเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ